อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ยเมื่อเช้านี้ก็ได้ไปดูคลิปนะครับ เรื่องการตัดยงตัดหญ้านะครับเนาะ โดยออกมาพูดโดยสร้างศอกที่นี่นะครับเนาะ อ่านะครับ พูดว่ายังไงนะครับ ปากบอกว่าไม่อยากยุ่งไม่อยากนี่ เออค่อยเงินเดือนเป็นพอแสนยังไม่พอใช้ <laughs> เออแม่นแม่นแม่นพี่ บอกมันเนี่ยได้เงินเดือนละแสน งานอื่นคงบ่ต้องเฮ็ด แม่นก็สิไล่ทสดนี่นะพี่เอ้ยนะครับน้องสาธุถอด เดือนละห้าพันเดือนละหมื่นให้มันให้มันได้สักก้อนนี่ นะครับ <laughs> อ่าน้องฮิรันสวัสดีครับนะ เออช่างสอกก็โอ้ได้ออกมาไลฟ์สดไหนเออมันออกมาทำคลิปเนาะ เรื่องการที่บอกไหลนี่ไปตัดหญ้าบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมไปตัดหญ้า
จะโยงเอาผิดให้ได้ปะเถอะ
นะครับ เออเหมือนจะโยงเอาผิดให้ได้มันบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวมัน มันบอกว่าครอบครัวครัวมันจะเดือดร้อน จะออกมาพูดทำไมครับฮะ เหมือนทำนองว่าจะเอาผิดบักไหลให้ได้บอกหรือยังไงฮะ ยังให้ เอฟ ซี นี่อันชื่นชมบอกหรือยังไง อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเลย นะครับ แล้วที่ดินตรงนั้นมันเป็นยังไงเป็นของใครกันแน่เหรอ นะครับเป็นของตระกูลใคร เออก็น่าจะรู้อยู่เต็มบกอยู่แล้วนะครับนะ เออก็น่าจะรู้อยู่เต็มบกอยู่แล้วมันเป็นยังไงมันเป็นของใครนะครับตรงนั้นนะ อืมเดี๋ยวจะมาพูดทำไมครับผมผมก็ไม่เข้าใจได้นี่ หืม
เขาจะบอก
ยิ่งออกมาพูดแล้วครับ
เขาจะบอกว่า
อันครอบครัวของที่ฮะ
ถ้าจ้าง ถ้าจ้างทำไมทำไมอันทำไมไม่โทรมาบอกมันมานั่งดู
อ้า วนั่นล่ะ
คนงานและถ้าสมมติว่าจ้างทำไมต้องจ้างแต่คนเดียว
ใช่ ทำไมถึงจ้างคนเดียวทำไมจ้างทำไมไม่จ้างอันคนในครอบครัวมัน
เออ คือชี้ช่อง
ก็มีก็มีน้องชายอยู่สามคนบัดนี้อ้าว
เออคือคือชี้ช่องไง
อ่า
ว่าเออทำไมต้องมีแต่คนนี้เข้ามาตัดหญ้าถ้าสมมุติว่าจ้างอ่ะเออแล้วจ้างแบบไหนทำไมต้องเป็นแต่คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ทำไมแต่จ้างคนนี้
แล้วทำงานก็คือแบบว่า
ทำงานเที่ยงพักบัดนี้เลิกทีนี้
อืม อืม
เออซื้อเบียร์ไปกินน้ำเปิดเพลงฟังด้วย มันคุ้มค่าจ้างไหมแบบนี้ทำนอง นี้ไงครับพี่น้องเอฟซี
อันนั้นนะคือส่วนที่มึงจะต้องไปคุยกับเจ้าของที่
อ่า เอา เขาตกลงกันจังไดเอาเม่นบ่ล่ะเขาตกลงกันไงเขาจ้างแบบไหนเหมาบ่หรือยังไง นะครับเออเอาสองพันเด้อสองพันเนี่ยมันเป็นเด้อเติร์ดเด้อสิเฮ็ดเวลาได้ก็แล้วแต่เขาแล้วเป็นบ่เขาตกลงกันแล้วบัดนี้
เราก็พูด
ตัดแล้วเขาก็สิส่งงานแต่มาแม่นบ่ล่ะ เออตัดแล้วเขาเสร็จแล้วเขาก็ส่งงานแม่นบ่ล่ะเออ แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ถามด้วยแต่ทำไมอีหยวกทำไมถึงจ้างแต่มึงบัดนี้ฮะทำไมไม่จ้างคนอื่นฮะ
ถามกลับสิ
ถามกลับสิ ทำไมอีหยวกทำไม จ้างแต่มึงทำไมไม่จ้างคนอื่นเอาถามกลับได้นี่
<laughs> มันต้องมีอะไรพัวพันกันแหละ
มันต้องมีอะไรพัวพันกันนะครับพี่น้อง
เออเออ
เอฟ ซีนะ อันนี้ก็เหมือนกันแหละ คุณก็รู้ย่อมรู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออนะ ในนิทานเรื่องนี้ ที่ดินแปลงนี้เป็นของใครก็น่าจะรู้อยู่ นะครับจะพูดทำสตีนอะไรใช่ไหมล่ะ สิว่าหาสิแตกยังครับผมแม่นบ่ล่ะ เออจะพูดทำไม อืม แล้วทำไมถึงไม่จ้างมันมันก็บอกว่า อ่าพี่สาวมันนี่นะออกจากบ้านนี่อ่าอยู่บ้านเลขที่นู้น อยู่แถวกาฬสุงกาฬสินธุ์นู่นออกไปสามสิบสี่สิบปีแล้ว เออถ้าจ้างทำไมไม่จ้าง น้องตัวเองก็มีอยู่สามคน นะครับเออถ้ามีอะไรจะจ้างอะไรทำไม อ่าจะโทรโทรมาหาจะต้องโทรมาหาผมแบบนี้ไง เออนะครับต้องโทรมาหาผมแบบนี้ไง นะครับอืมทำไมต้องจ้างคนนี้คนเดียว อ่าจ้างแล้วครึ่งวันเลิกเหรอ เออ นะครับแบบนี้ การซื้ออะไรครับซื้อเบี้ยยางมาปลูก อ่า ทำไมไม่อันเจ้าของสวนไม่มาดูกับเขาด้วย พี่จินดาผามอ่าอ่าร่างกายไม่ผ่าน ผอมเกินไป
สมรรถภาพ <laughs> ไม่ผ่าน
อืม แล้วทีนี้อ่าการซื้อเบี้ยยางนี่เจ้าของสวนทำไมไม่มาดูด้วย การตัดหญ้าทำไมไม่เห็นเจ้าของสวนมาดู แบบนี้ไงนะครับ แล้วจะพูดเพื่ออะไรครับผมก็ไม่รู้ เพื่อจะให้มันเป็นประเด็นบอกครับหรือจะให้มันเป็นกระแสบอกหรือยังไง จะให้มันเดือดร้อนในครอบครัวบอกหรือยังไง นะครับ
กระทุ้งกระแส
อันนี้เหมือนการกระทุ้งกระแสนะครับอันนี้แหละนะคนในครอบครัวหรือ อะไรนะจะติดคุกนะผมว่านี่นะ อันนี้ผมก็ยังงงโง่หรือหรือฉลาดก็ไม่รู้ พี่นิพาพี่อะไรนะ ลูล่าสวัสดีครับ อ่า ฉลาดหรือโง่ผมก็ไม่รู้จะมาพูดทำไม เพื่อจะให้อีเศษฝรั่งเนี่ยมาเป็นคอนเทนต์บอกหรือยังไงในนิทานเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะ อืม นะครับ แล้วพื้นที่ตรงนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันน้ำท่วม หรืออะไรก็แล้วแต่ นะ แล้วอีอีหยวกเนี่ยไปปลูกหญ้าแล้วไปไถไปบุกเบิกได้ยังไงมันเป็นที่ของใคร นะ อืมที่ตรงนั้นก็อะไรไม่ได้ทำประโยชน์มาหลายปีแล้วใช่ไหมอ้าวอันเป็นคนพูดเองใช่ไหม นะครับถ้าการขาดการทำอ่าขาดการทำประโยชน์ เกินกี่ปี ถือว่าอะไรครับ เออ เออถือว่าอะไรขาดสิทธิ์บอกว่านี่ แล้วทำไมไม่พูดเรื่องที่ของตัวเองเรื่องที่อัน เขาไปไถล่ะ จะกระทุ้งกระแสทำไมจะให้มันเป็นประเด็นทำไม จะให้มันเดือดร้อนไปถึงไหน ฮะ เอออยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะอยากให้ครอบครัวตัวเองในเดือดร้อนบอกคือจังได ผมก็ยังงงเลยครับ นะ โอ้ยทำไมอยู่ซื่อๆบ่เป็นปากเนาะมันจะเดือดร้อนไป ก็เดือดร้อนไปถึงพี่สาวหรือแม่ของตัวเองนั่นแหละเพื่อก็จะจับเข้าคุกไปแล้วหั่น นะครับ
เอาแล้วถ้าเขาบ่รอดแล้วคิดว่าเจ้าของสิรอดจะติ
ว่าสิรอดติครับยากแล้วครับขึ้นลงขึ้นศาลทีนี้
แต่
เอาแต่แม่
ก็ก็มาติดกันมันก็เป็น <laughs> เป็นเดียว
คิดว่าอะไรครับคิดว่าบักไหลรอดอันคิดว่าบักไหลบ่รอดนี่เอาอีฮานี่สิรอดบ่ซะ อีฮานี่เอารถไถได้ไปบุกรุกบาดนี่ เครื่องจักรกลไหนบาดนี่ นะครับฟังกว่ารถไถ ทั้งดุดทั้งดันทั้งไข่ไถแล้ว อืมทั้งจกพร้อมมานี่ ใครจะเดือดร้อนครับพี่น้อง โง่หรือฉลาดก็ไม่รู้นะครับเนาะจะมาพูดเพื่ออะไรเอาใจ เอฟ ซี บอกหรือยังไงผมก็ยังงงเลย
คิดว่าจะทำ
อืม
จะ
อืม
จะเอาผิดบางไหลได้แล้วแล้วตัวเองจะรอดเหรอ
มันไม่รอดนะครับไปเข้าใจข้อกฎหมายใหม่ซะ นะครับอืม
ในการแจ้งข้อกล่าวหาของบักไหลอ่ะ
อืม
แจ้งแค่ว่าไม่ได้แจ้งบักไหลนะ แจ้งให้ตรวจสอบว่ามันมีการอ่าการไม้ทำไม้
การตัดไม้การทำไม้ทีนี้
แต่ให้อ่าทางพนักงานสอบสวนสืบสวนสอบสวนนี่สืบหาว่าใครเป็นคนทำ
เอา สืบหาได้ปะนี่
เออ
แม่นไผเป็นเจ้าของที่ดินบัดนี้เอา
<laughs>
เอาขนาดปลาแวงปลาแวงก็ยังโดนทับปฏิเสธว่าเอา
ผู้ใดล่ะซวยแบบนี้ มีหลักฐานอีหยังที่ว่าบักไหลเฮ็ดเอาอืม
เอาเขาว่าผมบ่ได้เฮ็ดค่ะผมบ่ได้การครับผมบ่ได้ตัดค่ะคือยังเข้าคุกซะนะ เสียหลักฐานในว่ามันไปตัดไม้บัดนี้เอาโอ้ ก็ก็ยังคือปึกแท้ก็ว่าคือหนาแท้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็เว้ามันเข้ามาเข้าคนในครอบครัวเจ้าของอ่ะแหละมันก็ยากพยากแม่เจ้าของแม่นบ่ล่ะ
ก็คนที่เป็นเจ้าของที่ดิน
ข่อยเว้าถืออยู่บ่ก็เป็นเจ้าคนเจ้าของที่ดินนะเขาที่จับไปจับเจ้าของที่ดิน เออตาแตกเจ้าบ่มื่นบ่ตัดไม้นี่ก็เจ้าของที่ดินไปก่อนบัดนี้
ไม่ที่สืบตัดมันอยู่ในที่ของ
ดีของไผบัดนี้
ชื่อของไผวันนี้
เออเอามาเบิ่งคู่มือคู่เว้นเนี่ยบ่เห็นที่เขาตัดไป โอ้